พี่น้องเอ้ยมาแต่หน้าเวียก กันลุยเส้นเลยท่านผู้ชมสบายดีอีกรอบด้วยจ้า
สบายดี
แดดเห็นแดดคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ได้ 7-8ไร่ฮะ
แดดแต่เช้าๆฮะ
ขายได้8ไร่
จะเป็นไห้พุโอ้ไทยหุดเลยติ
ไถอ้อมซื้อ
เหลวเวน
มาพี่น้องมากินข้าวเช้า แกงเห็ดเผาะแล้วก็ ซุป หน่อไม้เมื่อคืนนี้เนาะ แล้วก็หมกหน่อไม้กระเทยน้อยนมโตแม่กระเทยน้อยนมโตแบ่งมาให้
เบิ่ง ข้าวปุ้นก่อน
โอ้โห โอ้ยพี่น้องน้ำลายแตก มาท่านผู้ชมมา
โอ้ รอบก้นคือจะเข้ม
<laughs> ข่อยเห็นอีดำใส่เกลือ ก็ยังว่าจี้มือเจดำพี่น้องเห็นนางขบุนวาน ก็ยังว่าใส่ยาเจ๊เค็มเจ๊เค็ม
มา
เสียงหยัง
เดี๋ยวกินยาแล้ว เรากินยาแล้ว เออบอกแม่ เราจิว่าเรากินยา
เอาออกสวยซะ เจ๊กาอยู่
ไถอัน หุดหน้าเลยพี่น้อง ไถอันอ้อมมองอัน เพราะว่างัวมันวนเด้ มันหญ้ามันเขียว อยู่บนแถวข้างอันตะกร้า แต่ก็สิตกอีกก้าตาหนึ่ง ก้าบ่พอหน้า มื้ออื่นพุ่นละมาหักไถแล้วล่ะ เพราะว่าก้าตัวเฮามันแช่เฮามักไว้น่ะบ่ทันได้แตกงอกจัก
จักขึ้นเลย
สองคืน แตกก็มันแตกบ่หลายนั่น ถ้าเรามันสิแตกขะยะมั้ง บืนน้องกระทิน
จะเดินทาง แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะไปไหน
อืม มีปลาลูมากินข้าวนำกันเด้อ
เคยมาผม
ม่วนน่ะเป็นไงเนาะ โทรศัพท์อยู่แล้ว
ทำบ่ค่ะ
มาทางเนาะ
ไม่ครับหน่อเดียวกับมันเต็มชาม
โอ้ ตัวน้องมันยาวว่าหนึ่ง บักใหญ่
อ๋อ
ไปฮักออกเลย
หยาบไปแล้ว
ต้นนั้นกับต้นนี้เด้ มันแบบไปหักเอาตัวยาว
ฮักแล้ว งอนด้วยครับ
พอแล้วยังทำไป
ตีนไก่ I love you ไก่ซ้ำนี่
หาเรื่องอีหยังขอ
เอาเฮียผม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตัวของนั่นน่ะ
ข้าวขวบ ข้าวขวบว่าแดก ข้าวขวบว่าแดกค่ะ
เนาะเอาค่ะคุณ
มา
เอาขึงจับ
นับไปมันตักเอง
มึงเอาเอง
เอาเอง
ข้าวปุ้น เน้นเน้น
เขาคือเอิ้นว่าเขาพูดเพราะ
ตีนไก่ ข้าวปุ้น
เอาให้เหนียวยังเหรอฮะ
มันมีส่วนผสมเอง
เพิ่นสิว่าเขา
เขาแป้ง เอากับข้าวแป้ง
ข้าวปูน
โอ้ยเนาะ แต่มันเฮ็ดพอเฮ็ดเจ็ดบัง นางเนี่ย เอาแล้วมากินเนาะ
กะปลาคอ
ซึ่งนะ
กะยังข้าว
ลง ไปดีกว่า แม่นี่มานั่งแคมบ่อนเนาะ
เอามือจุดออก
นี่นี่นี่
อย่าบาย อย่าบายเขาแล้ว
บุกกินของเลย
อะไรตอนตีนสองตอน
ข้าวพี่น้อง อิ่มข้าวแล้วบ้าง
กินข้าวน้ำมันยังบ่เจ็บท้อง อ้าวประตูกันเลยเนาะ บ่ได้เอาไม้ ขับไว้
กินเน้นๆ อันนั้น คอยไทยไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่ทันได้ดำง่ายเนาะ
ใช้มือหายห้องหาย
ของเฮาเองไผสิหายเนาะ
เมื่อแล้วก็เศร้า ยังไม่เคยดำเนี่ย แดดออกมานี่ยันหึงอยู่นี่นะเห็นแดดเนี่ยเพราะว่าเฮาบ่เห็นแดดหลายมื้อแล้วยังเช้า ค่ำมาแล้วมันสิตกกลางเช้ามามันสิครึ้มพี่น้องหลายมื้อเติบเนาะตกเรียนกัน ไปตื่นมา ยังเช้าอยู่ว่าแดดแย่แดดแก่ง แดดแห้ง ดอกใหญ่เถาๆมาแล้ว อยู่ฝั่งไทยถ้าเค็มไม่ได้แห้งโลละ80 บาทไปซั่น FC ว่ะ ก็คือแพง
บาทก็
โล80 บาท
ทางก่อน
เพิ่ม5 โลร้อย แต่มันอ่อน หายากเนาะ ขายแพงโล700 800ก็ พวกเขาเจ้า เงินล้านเนี่ยก็ ซื้อ
ธรรมดา ขายต่ำ300ก็โอเคแล้ว
พอเงินบ่หลายฮะก็กินตัวเถามันพี่น้อง น่าจะบ่มีเงินพี่น้องสิว่าอีกละ มีแต่มันบ่หลาย ว่ามันนี่ซะ พอได้อยู่ได้กิน ก็หาเช้ากินค่ำนี่ล่ะ
มันบ่มีดอกอ่อนจักนิดเลย ดอกแรกก็แก่แก่อยู่ได้หมอ
อ้าวพอมันเอาหนึ่งกลาง
อย่างว่า
เขากินอะไรนี่
อืม
ม่อนมึงถ่ากินแนวกินแล้วกูบ่ม่อน กูบักไตหนาวมึงเลย ถ้ามึงมีแนวกินแล้วบอกกินกูสิป้ามึงตายอยู่ดอก
น่ะเนี่ยกิน
เห็ดเสร็จมึงอยู่ดอก
นี่คือความสุขพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮา นั่งกินข้าวห่วมผ้า
กินปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมวีกินปี้ห่วมกาอาบน้ำห่วมว่างอ้าว
มีลูกสาวนั่งเฮียงข้าง
ลูกไส้กะสู่งาน
ลูกผู้ชายบ่อยู่ผู้ชายพี่น้องเนาะ แต่เฮายัง บ่ได้อยู่เฮือน
อยู่ตอนเป็นบ่าวน้อยบ่
อยู่14 ปีข้อยไปกรุงเทพ 25 ปี
เราคือไปได้เราคือเห็นบ้านได้
พี่น้องจ๋า เรียนนี่อยู่พี่น้องขออภัยหลาย
ไปกรุงเทพตำบิด ความมันบ่สลาด เพราะว่าภาษาศัพท์ ภาษาไทยกับภาษาบ้านเฮามัน จริงๆมันก็คล้ายคือกันอยู่ แต่ว่าเฮาอยู่บ้านนอกแล้วบ่เคยชินว่า เจ้ว่า
ไปกรุงเทพครั้งแรก
เจ้ว่า ไปเอาผ้า
ผ้าขี้ริ้ว
ขี้ริ้วมาไป ไปจ้าผ้าอีโต้มา <laughs> โอ้มึงจะมายำหัวกูวะ ยังสภา อยู่บนอยู่ในโต๊ะนั่นเราอ่ะข้างบนนั่นเราอ่ะ บัดมา เมียยาแก้วอ่ะ เอาเนื้อผ้าขี้ริ้วนั่นผ้าเช็ดโต๊ะนั่น อันนั้นบ่ โง่แฮงแต่ยังน้อย
ไปคือเสียงใครประตู
ว้า
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เนาะ
โอ้ไปซะเลย
เรียบร้อย
อืม
เรียบร้อย
อีก
กินข้าวเด้อ ไปยังไง
เออ
ได้บ่ เห็ดหน้าไปเลย
หน้า
หมองเก่านะ
เออหน้าแม่ หน้ายา
มันวันเลย ร้ายแท้
เนาะเขาก็บอกมีครับเนาะ
อยากกิน
เนาะ
หมดเนาะ
มันก็จะมีภัยคือผม ถูกนะ พูดแซ่บเนาะ
ให้เจ๊ตวนว่านเฮียว่านมาแบกเอาพี่น้อง
กินข้าวเว่าพื้นเว่าพื้นเจ้าของเนาะบ่ได้เว่าพื้นไผ
เจ้าของปึก ปึกพี่น้องเลย
ลงบางเทศครั้งแรก
เจ๊ใส่ไปเอาผ้าขี้ริ้วด้านไปเอาผ้าอีโต้ เฮ้ยมาคืนมันกดตู้เย็น มันจะห้อยเต็มเบิดหนาตู้เย็น มันเลยกินปิ้งปลา
กับจับลาวจับลาวน่ะมีอะไรไหน เขาพอเลือดก็เพราะว่าดมเด้เราเขาดูคนเดียวแล้ว เขาก็มาเล่าแซวๆแล้วก็ เขาขี้อ้วนนั่น ขึ้นรถสองแถว ยืนว่า เขาว่าให้จับลาวว่าซั่น ว่าพากันโตนรถแล่นเหรอ เราจักไผดอก มีบ้านเฮานะ แต่รุ่นผู้เฒ่าเอ้ย ก็ไปไทยเด้ ความ ตม. เขาจะสิถามเนาะ อายุเท่าใดเด้ อายุเท่าไหร่ 20 สาว
20 เท่าใด
20 สาว
20 สาว ถ้าสิว่า 20 ปีก็บอกว่า ที่จริงว่า 20 ปีเขาก็เข้าใจ
20 สาว
เขาก็หัวแหละเนาะ
ตอนนัวหัวม่วนพี่น้อง
กินส่วนนะ
อยู่เนาะ
เอาละ
มันครับ
ไปเจอมาเลย
เฮาเข้มเผื่อเฮาสิสดได้นะ
หามป้า
เจ๊เข้มเห็ดเส้นเข้มข้น น้ำมันเหลือเดี๋ยวเฮา
ขอใส่ตู้เย็นมาที่มือจ้ะ
ตู้แช่
เออ ขอใส่ตู้แช่ไว้ อยากแล้วเอามาอุ่นกิน
ตู้เขามาเอา
ตอนมันอยู่ตลาดบ่ เขาหูอยู่ เขาอยากเขาเห็นมาเอา มา ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมานะ
อิ่มแล้วพี่น้อง มาอยู่น้ำ ออกมาเลย
มันเอาหน้ามาเนี่ย
ดำแล้วนะ
เจ้าคือบ่จะเออ
ไม่เป็นไรหรอก เลือกเหรอ ถ้าแม่อยากขับบ่แห้ง มันสิบ่สะเออ แม่อยากขับแห้งพุ่นมันสะเออนะ แม่อยากขับแห้งแล้วให้มันสั่นใส่
จะไปกัน
แม่ที่แหละย่างมากแล้วไปทางไหนวะ เรามาย่างแล้วเราไปทางไหน
ไปเห็นแล้วนะ
โอ้ย เราย่างมากที่ต้องใช้ละเมื่อนะ
มันเป็นต้นที่ข่อยถ่ายคลิปอยู่ในเฮือนบ่ ฮะ
พวกเราไปตอนไหน
หากบ่เห็นอะไร
เห็นแต่เราย่างมาเถอะ
เห็นตอนเขาถ่ายคลิปอยู่ในเฮือน
ฮะ
พบกันคลิปหน้าจ้าท่านผู้ชม สบายดี
สบายดีพี่น้อง